สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคาสนะตามประวัติ ชั้นม หนึ่งทับสามเลขที่ สามสิบเอ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเข้าเฝือกเบื้องต้น ก่อนที่จะไปพบแพทย์และทำการรักษาต่อไปครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ